Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน 1 วันผ่านไปหลัง patch ใหม่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่องใครความจำเต็มแล้วบ้างนะฮะเล่นไม่ได้แล้วนะฮะ ทุกๆ patch ใหม่ออกมาเนี่ยผมตลกมากนะจะมีคนบอกว่าผมไม่ได้ไปต่อแล้วมือถือผมความจำเต็มแล้วอะไรเงี้ยเกมบ้าอะไรกินพื้นที่เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปดูกันว่าใน patch 2.2 เนี่ยมีอะไรใหม่บ้างนะครับเข้าไปเดินเล่นกันนิดนึงและแน่นอนนะเปิดตู้กาชา Tartaglia นะครับผมเนี่ยตั้งเป้าว่าขอ C0 พอแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแม้แต่บาทเดียวใช้เพชรที่เก็บอยู่จาก patch ที่แล้วนะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่า ระหว่างรอโหลดเกมนะฮะเดี๋ยวไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play กันสักครู่เดียวนะครับขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยใช้แค่ UID คือเลข ID ของคุณกับชื่อตัวละครก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะและเล่นระหว่างรอได้ด้วยนะและเล่นอยู่เพชรเข้า ID เลยผมลองมาแล้วแล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงด้วยเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมตัวแอดนะหรือกดที่ลิงก์ใน description ก็ได้และนอกจากเกม Genshin Impact เนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ฝากเอาไว้กับ Richman Shop นะครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไหนดูซิ มันมีอะไรไม่นะนี่มัน quest เดิม quest ทำอาหารให้สาวคนนี้เนี่ยฉันทำมาไม่รู้กี่ถ้วยแล้วหยุดได้แล้ว <laughs> มี world quest นะครับผม เอ้า patch นี้ไม่มีเนื้อเรื่องใหม่เหรอ เข้ามานี่คือรู้สึกว่ามีอะไรใหม่เลยนะครับเดี๋ยวลองกดดูที่อีเวนต์นะ เอ้าอีเวนต์ยังไม่มาอีหยังวะเนี่ย อีเวนต์ยังไม่มานะครับสงสัยมาพรุ่งนี้วันที่ปล่อยคลิปนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมอัดไว้เช้าวันที่ patch ออกเลยนะแต่ว่าจะปล่อยคลิปนี้วันที่อีกวันหนึ่งนะ ผมมี hangout มาให้เล่นนะครับผม โอเค แล้วเรามีอะไรทำบ้างเนี่ยเราอ่านโน้ตได้ไหม มี patch note ไหม นี่ไง update detail นี่ New Inazuma Island โอเคเกาะใหม่เข้าใจได้ New Character นะมาตู้หลังเข้าใจได้ New Domain โอ้โดเมนธรรมดาธรรมดาที่แบบเล่นครั้งเดียวจบอะไรเงี้ย Polar Star Akomaru Wave Breaker's Fin อ๋อมันมีหอกใหม่กับธนูใหม่นะครับน่าจะมาตู้อาวุธตู้หลังแน่เลย เป็นหอกกับธนูที่ออฟเดียวกับดาบเป๊ะเลยก็คือเป็นบวก Elemental Burst Damage นะดีนะดีนะหอกดี แต่ไม่น่าสู้ The Cash ได้นะแต่ธนูเนี่ยผมว่าน้องๆ Stringless เลยหรืออาจจะแรงกว่า Stringless ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขมันเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าตัวเลขมันน้อยมันจะห่วยกว่า Stringless นะถ้าตัวเลขมันเยอะนี่ก็จะเจ๋งเลยNew Event นะครับ อ๋อ นี่ไง มี Archon Quest ใหม่นี่ Chapter 2 เอ้ย เดี๋ยวนะ Chapter 2 Act 1 มันคือที่เราไปทำนู่นทำนี่ให้อายากะ Act 2 คือที่เราสู้กับ raiden ครั้งแรก Act 3 คือ Act จบ ก็แปลว่าไม่มี Act ใหม่นะ ไม่มี Archon Quest ใหม่นะครับ มี World Quest ใหม่ Quest ใหม่มีอะไรบ้าง มีแค่ Hangout กับ World Quest ศัตรูใหม่ แล้วก็เรื่องการน้ำชานะครับ มีนำบัตรใหม่นะ นำบัตรมิตรภาพของโทมะ การน้ำชาแบบใหม่แบบ map ใหม่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอินาซุมะธีมอะไรเงี้ยนะ มีพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แล้วก็ Abyss ชั้น 11 เป็น buff โอ้โห กลับมาเป็น buff แล้ว อวยโคโคมิ patch เดียวเองเหรอ อวยตัว heal patch เดียวเอง กลับมาเป็น buff ที่ buff damage ไฟกับ damage น้ำ ซึ่งก็คืออวย Tartaglia กับ hu tao นั่นเองนะ คือตัว 5 ดาวลงตู้เป็นแบบไหน buff Abyss ก็จะเคลียร์ เอ้ย ก็จะอวยตัวนั้นนะ อันนี้ง่ายกว่าเยอะนะ อันนี้ง่ายกว่าไอคือสำหรับผมนะ ง่ายกว่าไอกัดกร่อนเยอะเลยนะ ไม่ต้องมีตัว heal อัดตัว damage ตามธาตุไปเต็มๆก็คือผ่านแล้วนะครับ แล้วก็มี buff Abyss อันนี้คือ buff Abyss เป็นในชั้นนะ อันนี้คือ buff Abyss ที่ทุกชั้นใช่ไหม ก็คือหลังจากเริ่มเนี่ย ถ้าเกิด Elemental Energy มากกว่า 50% จะได้ 6.5% โบนัสทุกๆ วิ อ้าว buff นี้มันไม่ให้กด burst นี่หว่า ก็คือถ้ากด burst เนี่ยจะได้ Attack จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเหมือนเราเก็บ ulti ไว้อะเก็บ burst ไว้อะก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้นทุกวิ สูงสุด 10 stack ก็คือ 65%เลยนะ เฮ้ย มันบวก Attack เยอะเนี่ย อันนี้มันอวยพวกอารมณ์แบบ yoimiya อะไรเงี้ย yoimiya แบบยืนยิงไม่ต้องกด burst อะไรเงี้ย hu tao สายชิเมนาวะอะไรเงี้ย ไม่ต้องกด burst อะไรเงี้ยนะครับ เออ มันอวยตัวพวกนั้นนะ ก็ดีเปลี่ยนอารมณ์ดี แต่ผมคิดว่าตี้ที่กด burst รัวๆแบบตี้ raiden ก็ยังเก่งอยู่ดีนะ อันนี้phase 2นะ หลังจากเริ่มเนี่ย ถ้าเกิด character Energy 100%จะได้1 stack ต่อวิทุกๆ 10 วิ ถ้าเกิดปล่อย burst stack จะเคลียร์ อ๋อ อันนี้คือให้เก็บ คือยังไงอะให้กด burst ช้าๆ ให้เก็บ Energy ไว้ 100% 10 วิปุ๊บ แล้วถ้ากด burst เนี่ย burst มันจะแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็phase 3โอเค Abyss เนี่ยแผ่นหนึ่งมันจะมี 3 phase 15 วัน 15 วัน 15 วัน แผ่นหนึ่ง45 วันนะครับ อันนี้ 15 วันแรก อันนี้ 15 วัน 2 อันนี้ 15 วัน 3 phase 3คือถ้า Energy มากกว่าหรือเท่ากับ 50% Character จะปล่อย Shockwave ที่ทำ damage ก็เหมือนเดิมนะ Abyss ส่วนใหญ่เนี่ยแผ่นนี้เนี่ยเป็น Abyss สายเก็บ ulti นะครับผม แล้วก็มีการปรับเล็กปรับน้อยนิดนึงนะ มีการปรับ quest ที่มันต้องไอ้คุ้มกันบอลลูนด้วยนะให้บอลลูนอืดขึ้นแล้วบอลลูนบินเร็วขึ้นนะ โคตรน่ารำคาญเลยนะ quest นี้ที่อินาซุมะบอลลูนมันไปไกลไงมันบินไปไกลไกลกว่าจะผ่านนี้โอ้โหเดินตามไปแล้วคือซวยผมเคยบอลลูนระเบิด ไป trigger ระเบิดที่พื้นเยอะไปเริ่มใหม่นะฮะ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะ System โอ้ยเพิ่ม limit artifact ว่ะ เพิ่ม limit artifact แล้วก็ 10 wish skip ได้แล้วนะครับ โอเค optimize ผมหาอันที่มันน่าสนใจนะ อันนี้หลังๆก็ไม่ค่อยมีอะไรละ มีไอ้เพิ่ม artifact เนี่ยน่าสนใจสุดละ เอาเว้ยไหนขอดูช่อง artifact ให้ชื่นใจสิ ไอ้ยะ เพิ่มมา500ชิ้นได้เวลาสะสมต่อแล้วสินะ ผมนี่เป็นแบบสายสะสม artifact นะครับคือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้า artifact ผมน้อยกว่า900เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรู้สึกหงุดหงิดใจอย่างมากนะผมต้องทำให้มันประมาณ900ไปปลายๆแบบเกือบเต็มตลอดอ่ะอันนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะอันนี้ส่วนตัวเป็นนะฮะ ทีเนี้ยมันเพิ่มไปเป็น 1,500 นี่ผมจะรู้สึกชิลขึ้นแต่ว่าก็จะมีตังหงิดตังหงิดว่าอยากให้มันเยอะๆอยู่ดีนะ คือชอบให้มันแบบอย่างน้อย900ตลอดอะพวกโรคจิตชอบดองของไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะผมเป็นพวกโรคจิตนะชอบดองของเยอะๆที่แบบไม่ได้ใช้อาหารอย่างเงี้ยอาหารผมไม่เคยกดอะก็ดองไว้นะดองไว้เยอะๆนะฮะ มีความสุข อ่ะก่อนเปิดตู้กาชา เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นไป เรามา เดินทางไปเกาะใหม่กันมา first impression เกาะใหม่กัน ซะหน่อยดีกว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะไปแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกของ lakoi Play นะ
次の仕事は？
ไปเกาะใหม่กันดีกว่า ยากกว่าเกาะเซไรอีกงั้นหรือ ให้เราไปตรงไหนล่ะ อ้าวทำไมต้องไปคุยกับคนนี้ก่อนวะเนี่ย คือ patch นี้เนี่ยเอาจริงมันเหมือน patch คั่นเวลาเลยนะ <laughs> ทั้ง rerun ตัวละคร rerun ทุกสิ่งแล้วก็ไม่มี story quest ใหม่นะ คั่นเวลาสุดๆนะฮะ มีคนรู้จักเราแล้วว่ะ ในโลกแต้แวดนี่เราเป็นที่โด่งดังสุดๆเลยนะครับ โอเคซูมิดะเนี่ยจะพาเราไปเขียนนิยายที่เกาะใหม่ อะไรวะเนี่ย เป็นนักเขียน <laughs> มันมี choice ว่าตอบให้ว่าแบบกูไปแล้วไม่ฟังแล้วอะไรเงี้ย my bad my bad พูดมากไป อ๋อมันอยากให้เราไปเอา อุปกรณ์ดนตรีกลับมา ที่เกาะนั้น ตลกดี อารมณ์คือไอเนี่ยมันพูดนอกเรื่องแล้วเราก็จะแบบจะเลิกคุยละ อะไรเพื่อเขียนนิยายเนี่ยนะ อ่ะแล้วไงต่อ เราต้องไปคุยกับใครต่อ เราต้องไปคุยกับ ผมว่าผมขี้เกียจคุยแล้วอ่ะเรามานั่งเรือไปเลยดีกว่าไป เราไปสำรวจก่อนก็ได้นี่ ออกเดินทางสู่ โลกใหม่ เรือ ขอเรือหน่อย ไปเลยไปที่ท่าเรือ เดี๋ยวไปเปิด เดี๋ยวผมจะไปเปิดกาชาเกาะใหม่นะ ผมจะไปเปิดกาชาเกาะใหม่เนี่ย คือผมคาดหวังมากๆว่าผมจะไม่ต้อง ไม่หลุด rate อ่ะ คือถ้าหลุด rate อาจจะต้องเติมเพิ่มหรือว่าแบบ เก็บเพชรไว้แล้วตู้จะหมดค่อยมาเปิดอีกทีอะไรเงี้ยนะ ถ้าผมหลุด rate นะ คือผมไม่อยากเสียเงินให้ patch นี้เท่าไหร่อ่ะ เก็บตังค์ไว้เปย์ ผู้ชายสายกล้ามดีกว่า โอเค ไปล่องเรือไปทางทิศใต้พวกเรา มันจะมี mechanic อะไรมาทำให้เราหลงทางปะวะ ไม่น่านะ เราจะไม่แบบเหมือนเคว้งในหมอกแล้วก็โดน warp กลับมาใช่ไหม เพราะเรา ออกเดินทางก่อนกำหนด ถูกปะวะเนี่ย เฮ้ยมันไกลเนี่ย ไปที่รูปปั้นนั้นมันไกลยังไง โอ้โห ผมรู้สึกวังเวงมากๆเลย ด้วยดนตรี พอข้ามชายแดนมาเนี่ย เป็นเพลงใหม่นะครับ เพลงนี้ดูแบบลึกลับมากๆว่าผมชอบเพลงนะ ผมชอบเพลงนะ เอ้ยผมเห็นแสงสว่างแล้ว เรามุ่งหน้าไปที่แสงสว่างกันดีกว่า ผมจะไปเปิดกาชาตรงรูปปั้นนะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปเปิด Tartaglia ตรงรูปปั้นกัน มันไกลมากเลยนะเนี่ย มันไกลกว่าเกาะแรกกับเกาะสองเยอะเลย หรือเราแล่นเรือ มาหาแสงอย่างเดียววะ โอ้โหโคตรไกลอ่ะ เอาหมอกลงอีก เฮ้ย ถึงแล้วครับผม เอาแล้ว เปิดวาร์ปก่อน เปิดวาร์ปก่อน อ้าว เจอก้อนม่วงๆอยู่ข้างบน อย่าลืมเก็บกันนะฮะ ไอ้ยะ landing สู่โลกใหม่ เพลงแม่งลึกลับกว่าเดิม ไปเลยไปที่รูปปั้น โอ้โห อยู่ไกลเหมือนกัน ต้องเดินไปอีก นิดหน่อย มองไปเห็น puzzle รอบตัว โอ้โห puzzle รอบตัว แต่ไม่เอาเราจะไม่วอกแวก ไปเปิด map ก่อน เราต้องการเปิด map ก่อน และเราก็เดินทางมาถึงนะครับผม รูปปั้นนะฮะ เปิด map ฟู โห ไม่ให้เห็นด้วย โอ้โห เกาะนี้มันอะไรกันเนี่ย เป็นการเปิด map แบบไม่เปิด ดูดิ โห ทำไมเป็นเงี้ย โอ้โห เป็นการเปิด map แบบไม่เปิดที่แท้ true เฮ้ย แต่ว่าเกาะนี้ใหญ่ดีว่ะ แต่ก็เท่าๆกับอันนี้เนาะ ไม่ได้ใหญ่กว่าอันนี้กับอันนี้ โอเค เราได้ทำเลเปิดกาชาแล้วทุกคน มาถึงเวลาแล้ว มีอะไรให้เราต้องรู้อีกไหมเมล เอาเพชรเพิ่มก่อน เอาเพชรเพิ่ม เพชรเพิ่ม เฮ้ย อร่อย ผมลืมไปเลยว่าได้น้องอร่อยแผ่นนี้ เอาเว้ย เอาเว้ย ได้ตัว5ดาวเพิ่ม ไหนขอดูหน้าน้องอร่อยหน่อย
スレスレなるまま。
โอ้ เราควรปั้นไหมเนี่ย เราควรปั้นไหมนี่น้องอร่อยเนี่ย แต่ skill ดูเงื่อนไขเยอะนะเนี่ยผมเห็นหลายทีแล้ว เห็นในคลิปอะไอ้ระเบิด1 2 3 4เนี่ยมันแบบ มันใช้ไม่ง่ายนะ ulti ก็แค่ burst เฉยๆนะ Energy Cost 40 เอง เน้นกดบ่อย ผมว่าถ้า ID ไหนมี DPS น้ำแข็งแล้วอะก็คือทิ้งไว้ได้เลยนะ อร่อยเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิด ID ไหนที่ยังไม่มี DPS น้ำแข็งแล้วก็มีธนูดีๆอ่ะก็ลองได้นะ ผมว่าดูจาก skill E skill Q ที่มันได้เร็ว cooldown เร็วเนี่ย ก็ดูถ้าทางจะใช้ Polar Star ได้นะ <laughs> หมายถึงใช้ธนูใหม่อ่ะ ใช้ได้อยู่นะ คิดว่า โอเคอะ แต่เราได้เพชรเพิ่มมาแล้ว
苦し。
เราเข้าคอนเทนต์หลักของเราดีกว่า Tartaglia มาหาเราที เราเตรียมของไว้ให้นายหมดแล้วอะให้ทุกคนดูก่อนว่า ผมไม่กล้าเปิดตู้นี้เพิ่มอีกเลยหลังจากได้โคโคมินะ ผมหยุดแบบหยุดสนิทเลยอะปกติอะตู้กาชาหลายๆตู้ผมจะซน ผมจะแอบแอบเปิดเพิ่มแบบโล2โล5โลอะไรเงี้ย แต่ตู้โคโคมิคือไม่กล้าเพิ่มเลยนะ มา เริ่ม 10 wish แรก ไม่มีนะฮะ10 wish แรกครับไม่เป็นจริงนะครับเฮ้ยแต่เราได้เหยียนเฟย C5 มาว่ะตอนนี้เหยียนเฟยเรา C4 นะตอนนี้ C5 แล้ว โอเค10ครั้งแรกผ่านไป10ครั้งที่2ก็ผ่านไป อ๋อมัน skip ตรงนี้อ้าวมาพอดีเลยเหยียนเฟย C6 แล้ว10ครั้งที่3ก็ยังไม่มีอะไร อ๋อมัน skip ตรงนี้ได้แต่ก่อนมัน skip แบบนี้ไม่ได้นะ10ครั้งที่4ก็ยังไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวดิมันลึกไปปะเนี่ย40ปะเนี่ย ขอไวๆหน่อยดิ โอ้โห50แล้ว หมดแล้วหมดกัน60แล้วเนี่ย โอ้โห60ก็ไม่มา ลึกมากเพชรหมดช่วยด้วย เดี๋ยวนะแลกเพิ่มแลกเพิ่ม แลกเพิ่มด้วยความโลภ หูนี่น่าจะแบบเต็มตู้พอดีเมื่อกี้60แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรากดอีก10แล้วเราจะกดทีละ1แล้วนะ อันนี้70แล้วนะถ้ายังไม่ทองเนี่ย โอ้70โอ้โห tartaglia ทำไมลีลาอย่างงี้วะเนี่ย71นี่ถ้าหลุด rate มาผมปิดคลิปเลยนะ หลุด rate มาผมปิดคลิปเลยจริงๆนะ71มันลึกขนาดนี้ฮะ72 73ผมว่าสงสัยแพทที่แล้วผมไอ้นี่เยอะไปอ่ะผมบ่นน้องโคโคมิเยอะไปอ่ะ tartaglia ตัวท่าน้ำเหมือนกันก็เลยแบบ กูจะทำให้ตังหมดกระเป๋าตังมึง โอ้โหได้ดาบซ้ำด้วย75แล้วเนี่ยต่อไป76แล้วโรครั้งที่ต่อไปเนี่ยอันนี้ครั้งเนี้ย76แล้ว76โอ้โหช้าไป โอ้โหแต่ไม่หลุด rate เอ้ยยังดีโอ้โหถ้าหลุด rate ผมร้องไห้อะว่าเพชรหมดไอดีแล้วไม่มีกดแล้วนะถ้าหลุด rate ไม่มีกดแล้วนะ หมดไอดีพอดีเลย โอ้โห โอ้ยเขายังชั่วโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเขายังชั่วเลย เพชรหมดไอดี ไม่มีเปิดน้อง hu tao แล้ว โอ้โหไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้ เหยียนเฟย หยันเฟย C6 แล้วนี่กำลังลองเล่นอยู่กำลังลองเล่นอยู่ก็เอาอาวุธหนิงกวงมาให้แล้วก็เอา artifact deluxe มาให้แล้วก็เอาไปวิ่งสำรวจอยู่เฮ้ยมันคุณท่านเหยียนเฟยก็ยิงแรงดีนะ เอา เราสายโยก artifact เราตอนนี้เราเล่นตัวไฟได้หมดอะ มา Tartaglia มาดูซิว่า รอบนี้ ของที่เราเตรียมมา จะอัพได้ถึงเท่าไหร่ เลื่อนขั้น มันเป็นตัวเก่าด้วยแหละมันเลยมีแบบ มันเลยมีวัตถุดิบเยอะนะครับ
お、少し。
โอ้เราจะได้เพชรไปเปิดตู้ธรรมดาเพิ่มด้วยนี่หว่า โอ้คลิปนี้คอนเทนต์เยอะเนี่ย เลื่อนขั้น
選手。
เลื่อนไปเลยเลื่อนไปให้สุดไปให้สุดขอบฟ้า ผมว่าสมุดเวลอาจจะน้อยไปหน่อยวะ เลื่อนไปก่อน เลื่อนไปเรื่อยหอยเปลือกหอยเราเยอะ ตอนช่วงแรกๆต้นเกมโอ้โหเราขยันเก็บเปลือกหอยมาก เราแบบไม่มีคำว่าขาดเปลือกหอยเลย60แล้ว โอ้เงินเริ่มร่อยหรอ
わ
ยังมีอยู่100เล่มน่าจะได้80นะ80ก็พอละตามหลักของเรานะ80/90เราพอละ เราจะไม่อัพตัวไหนเยอะกว่า80นะครับ ยกเว้นตัวที่เราใช้เราชอบสุดๆ80แล้วไปอีกนิดนึงไป อีกนิดนึง โหสมุดม่วงหมดเลย สมุดม่วงหมดเงินก็หมด แต่น่าจะถึงนะ น่าจะถึงนี่ไงถึงพอดีเลย โอเค โอเคเรายังอัพไม่ได้เราขาด4ลูก ขาดอันนี้4ลูกขาดอันนี้3ลูก โอเค อ่ะธนูเนี่ยผม plan ว่าจะให้ใช้ธนู Battle Pass นะธนู Battle Pass สีเขียวอะแต่ผมยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้จะให้ใช้รัสไปก่อน แล้วก็ artifact เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ทำการโยกมา เพราะเราเตรียมไว้แล้ว เราเตรียมไว้ แล้ว โอนมา artifact สุดเท่ เอ้ยเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ต้องอัพ talent ด้วยนะทุกคน อย่าลืมอัพ talent นะทุกคน อ่ะอัพแค่4ก่อนอัพแค่4ก่อน ตังหมดแล้วว่ะโมราฉัน โมราฉัน อัพ4อัพ4อ่ะ5ก็ได้5ก็ได้ เน้น2อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็อัพหน่อยก็ได้อ่ะ อันนี้อัพไว้5สรุปกู5ทุกอัน5 5 5โอเคเราได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะครับที่แบบ เอาจริงก็ฟูลแล้วนะเอาจริงผมก็ไม่ต้องใช้สมุดเวลแล้วนะเพราะว่าแผ่นนี้ก็ไม่ได้จะปั้นตัวไหนแล้ว ก็หลังจากนี้ก็ชิวๆแล้ว โอเค แล้วก็ตี้ในฝัน ที่อยากคือผมอยากเล่นตี้นี้มานานแล้วตี้ที่มีคาซึฮะเนี่ย
強いやつはどこかな。
เซียงหลิง
食材は全部持ったよ。
これでよし。
เนี่ยผมอยากลองเล่นตี้นี้มานานแล้วผมต้องลองแล้ว
本当に俺を呼んだのか。
เอาเว้ย
はっ
ต้องตี2ทีแล้วชาร์จเนอะ
はっはっ、さて。
ไอ้ยะ รู้สึกได้ถึงความอวย <laughs> น้อย อ่ะเพื่อเป็นการปิดคลิปเราไปลองเล่นๆในอบิสชั้นหนึ่งกันดีกว่าอบิสก่อนเปลี่ยนแต่จริงๆผมลองเล่นๆเฉยๆนะเพราะเดี๋ยวอบิสมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับอีกวันหนึ่งเนี่ยอีกวันสองวันก็เปลี่ยนละ อันนี้อยากลองว่า ตีเมื่อกี้มันจะเนี่ยมอนเยอะๆอย่างเงี้ย น่าจะเคลียร์มันอยู่ เดี๋ยวนะทีนี้ถ้าผมเอา Tartaglia มาเล่นกับเซียงหลิงอย่างเงี้ย อีกตี้หนึ่งผมก็เล่น raiden ซิงชิว โคโคมิ แล้วก็เป่ยโถได้นี่ เฮ้ย ผมเล่นโคโคมิได้แล้วครับ เฮ้ยเพราะว่าซิงชิวมันเหมือนโดนปลดระวางออกเหมือนไม่ต้องเล่นซิงชิวคู่กับเซียงหลิงแล้วไง เฮ้ย Tartaglia ทำให้โคโคมิมีเพื่อนเล่นครับ ทดสอบแค่หนึ่งชั้นพอนะ
兵器神速。
วิ่งล่อมอนก่อนล่อมอนก่อน
よし、出発だ。みんなは俺が。雲が
นี่ นี
仮。
่ นี่
いや、はっ。隙を見せるのはほんの一瞬だ。
ปาดก่อนได้ไหมอะเฮ้ยมันต้องคิวมันต้องคิว
はっ
ผมเรียงผิดนะเมื่อกี้ผมเรียงลำดับผิด
たっ。
อ้าว
いや。
ทำไม skill นั้น cooldown เนี่ย โอ้ my god นี่มันผู้เล่นใหม่
風の行く先を。
นี่มันคนเล่นไม่เป็น สรุปเมื่อกี้หอกเซียงหลิงแบก คือเมื่อกี้ไอ ulti เซียงหลิงอะฆ่าหมดเลยโดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรเพิ่มอะ
それ。
อะไรวะ เอาใหม่ดิ
そこだ。いや、
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรียงใหม่ เดี๋ยวนะเราต้องทำยังไงนะ
みんながそばに。
เบนเนตก่อน มาซื้อฮะ
風を知れ。
รวบ
話が
เซียงหลิงใส่
通じないなら。
ก็อี เด้
狂乱怒涛。
ตีตีเอ้ยโอ้ยเป็นโพไลท์รัวๆอุ้ยเซียงหลิง30,000โอ้ยใช้ได้
はっ。いや。いや。
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ
いや。ふん。はっ、来い。
เอ้ยเซียงหลิงหมดแล้วออก
そこだ。
สวัสดีครับ ใช่ครับเลขที่ 27/27 ครับ 73/27 ครับ ครับ อันนี้คอนเทนต์แถมเรามาดูกันว่าโคโคมิ main DPS เป็นยังไง นี่เป่ยโถ
これがカイザ
ซิงชิว
大ウルコ。動くべきだ。
นี่แน่ฟาดฟาด โคโคมิออกมายืน
ご助力を海のちぎりよ。
ตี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 โอ้โหโอ้โหสายฟ้าช็อตสายฟ้าช็อต
とっはっ
แล้วไงวะเนี่ย
やっ
<laughs> เฮ้ยมันก็ได้ damage อยู่นะมันได้ damage จากตัวอื่นอ่ะ
行きましょう。失策です。
อุ้ยจะตายแล้วอ่ะ
見切りました。
ไม่ไหวแล้ว
ここより寂滅の時。
ลีลานะพวกนี้ปาทีเดียวตายหมด
やっ、ふっ
โอ้โหมันต้องงี้มันต้องอย่างนี้ เกินจัดจัด
せっ。
คิว
勝ち負けはまだよく見て。
นี่แน่ซิงชิว
この件はわかるかい？雨描きがたし。
ปาด ปาดสองที โคโคมิมาแล้ว
ご安心を。はっ。
ตีตีไปตีไปนี่เขาบอกว่าเธอน่ะ เขาบอกว่าเธอน่ะยืนได้ดีเล่นแบบไม่ต้องคิดนี่แน่นี่แน่
深海の加護。やっ。
โอ้ยไม่ตายสักตัวเลย เฮ้ยแต่มันครึ่งหลอดทุกตัวเลยนะเห็นปะ เฮ้ยนี่มันแบบสายตอดสายตอดเล็กตอดน้อย
稲光、
แล้วค่อยปาดทีเดียวจบ
すなわち永遠なり。
raiden ทนไหวไหมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยรอดดี
この件はわかるかい？
โคโคมิออกมาปิดเกมนี้ปิดเกมปิดเกม
ご助力を。あれ狂いなさい。
โชว์ damage ให้ชาวโลกรู้หน่อย
せい。
เฮ้ย8วิโคโคมิสู้เขา ไอ้ยาโคโคมิเคลียร์3ดาว โอ้สุดยอดพอละพอละ โอเคและนี่ก็คือคลิปนี้นะครับสำหรับ First Impression patch ใหม่แล้วก็เปิดตู้กาชานะครับต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่ผมไม่เสียเงินเพิ่มเลยนะคือถ้ามันหลุดช้ากว่านี้ roll เดียวเนี่ยหรือถ้ามันหลุด rate เนี่ยเพราะก่อนอันนี้เป็นโคโคมิใช่ไหมถ้ามันหลุด rate เนี่ยก็คือ จบเลยนะครับจบเลยผมจะไม่มีตัวใหม่ลองเล่นนะครับแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณเทพเจ้าเกนชินอีกครั้งหนึ่งนะครับสงสัยการบ่นโคโคมิเนี่ยก็อาจจะถือเป็นเรื่องดีในเรื่องไม่ดีเหมือนกันนะครับจึงเป็นผลบุญให้เราไม่หลุด rate Tartaglia วันนี้นะครับ <laughs> โอเควันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกับรีวิว ID แบบรัวๆหลังจากนี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย